ไอ้สัสเอ้ย
ไอ้เหี้ยปั๊มห้องน้ำโคตรกว้าง เดินหอบเลยเนี่ยร้อนที่หมายเลย
ตายเลยเนี่ยถ่ายอย่างงี้ฉาก love scene เลยเนี่ยคุณตายเลยเนี่ย
โอ้คุณวิสุทธ์คุณยืนไม่ระวังเลยอะ
ก็ผมยืนห่างป้ายเลยไอ้ที่นี่แม่งมิติใหม่แห่งการ transition คลิปเลยนะ
ใช่ดิ
เปิดมาคิวเยี่ยวอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้มีชากังลาวด้วย
เออมีนี่มันไอ้นี่แล้ว
ชากังลาวชากังลาวอ่ะเฮ้ยเปิดบทกันดิลืมบทแล้วไอ้เหี้ยบทชากังลาวเดี๋ยวผม search Google เลย
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยใช่ป่ะ
อ๋อโหบทพูดเฉาก๊วยชากังลาวขึ้นมาอันแรกเลยไหนๆก็มาถึงเพชรบุรีแล้ว
ไปได้เลย ไม่ใช่เพชรบุรีกำแพงเพชร
อะไรเอากำแพงเพชรลองกินก่อนนะ
เอาเลยอันนี้มันของจังหวัดนี้ฮะที่เราตามมาแต่ไม่ใช่ของที่ปั๊มนี่ใช่ป่ะ
ฮะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่
อ๋อคือปั๊มแม่งก็คือแบบแฟรนไชส์หนึ่งอ่ะใช่ไหม
เป็นแค่แฟรนไชส์นึง
คือเราต้องยังไงวะมาตามหาเฉาก๊วยชากังลาวเหรอ
ไม่ได้ตามหาพี่ผมแค่อยากจะมาบ้านเกิดของเฉาก๊วยเฉย
อ๋อก็คือบ้านเกิดเขาอยู่ที่จังหวัด
เนี่ยถ้าผมไปถึงหน้าโรงงานเดี๋ยวผม complete เลยผมเสร็จเลย
คอมพีทเลยฮะคือมึงว่างอะ
คือแบบแค่นี้เลย
นอกจากเฉาก๊วยกูกินอย่างอื่นได้ไหมวะ
พี่คิดดูเดี๋ยวผมพาพี่มาที่กำแพงเพชรเพราะว่าจะมาหน้าโรงงานเฉาก๊วยชากังลาวนะ
โอ้ยนี่ไม่ใช่หน้าโรงงานนะอันนี้เขาเรียกเชลฟ์นะ
เอาเฉาก๊วยช่วยหน่อยเนี่ยเจ้าของชากังลาวชื่อชากังลาวใช่ไหมชื่อลุงชากังลาวนะป้านะ
จะชื่อคุณอะไรวะเสริมวุฒิ
เสริมวุฒิโอ้โหไม่ใกล้กับชากังลาวเลย
เสริมวุฒิ
<laughs> โรงงานเขาอยู่ไหนมีโรงงานป่ะ
โรงงานอยู่ทางเส้นไปพานกระต่าย เลยกำแพงเพชรออกไปนะคะ
อ๋อ มีเสียงพูดเขาไหมครับที่นี่
มีค่ะมันอยู่เป็นลำโพงเขาจะมี
อ๋อ
ขายมาด้วย
เขาพูดมาให้เหรอป่ะ
เขาจะพูดมามันต้องมีลำโพงที่ซื้อจากเขามาแล้วจะมีแผ่นไอ้เป็นแฟลชไดรฟ์เสียบ
เคยเห็นต้นเฉาก๊วยไหมครับ
ใช่ใช่จะเป็นแฟลชไดรฟ์เสียบเขา
และที่นี่มีต้นเฉาก๊วยเหรอ
ไม่มีไม่มีเพราะว่ามันหายไปแล้ว
ไม่มีเว้ย
หายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอครับ
มันนานแล้วค่ะเขาจะใส่กล่องเป็นแพ็คเพราะว่ามันเป็นเฉาก๊วยที่ตากแห้ง
เหรอ
ตากแห้งแล้วเขาจะแพ็คใส่ถุงมาไงคะให้ลูกค้าดูอะ
แล้วที่โรงงานเขามีขายบ้างอะ
ต้นเฉาก๊วยแห้งนี่ไม่น่าจะมีมีเป็น
แล้วโรงงานเขาให้ผมเข้าไหม
ต้องไป เข้าทุกคนเข้าไปซื้อได้ที่หน้าโรงงานเขาจะมีเส้นทางไปพรานกระต่ายอ่ะมันจะอยู่ประมาณขวามือเข้าไปมันจะมีเขียนว่าโรงงานเฉาก๊วยชากังลาว
เหรอ ครับ
ซื้อที่หน้าโรงงานได้นะคะ
เหรอ
เขามีขาย
เอ้า
คืนได้ไหมป้า
<laughs>
จะซื้อโรงงาน
เสิร์ชขายเป็นแพ็ค
เขาขายเป็นแพ็ค
เราไปซื้อแพ็คได้ที่นู่น
เอาเหรอฮะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าผมเปิดท้ายรถแล้วผมเอาเชลฟ์กลับบ้านไปเลยแล้วผมเปิดที่บ้านแต่ผมไม่ขายผมเปิดแล้วกินเอง
มึงชอบเหรอ
ไม่รู้กำแพงเพชรนี่นอกจากเฉาก๊วยมีอะไรบ้าง
ส่วนมากก็จะมีมันมีไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะชื่อหมี่ชากังลาวอันนั้นเขา
มีชากังลาว
มีช้างเรา
ขึ้นชื่อเลยเพราะว่ามันเป็นเส้นเดิมต้องไปที่ตัวเมืองเขาจะเป็นชื่อร้าน
กิน ที่ไหนครับ มีชากังลาวอย่างเงี้ยเหรอ
เส้นบะหมี่ชากังลาว อันนั้นเป็นเจ้าของดั้งเดิมเขาน่ะสูตรของพ่อเขาอันนั้นเขาทำเป็นเส้นสดทำเอง
เหรอ เอาเหรอครับมีชากังลาวไว้พี่
มีชากังลาวได้อีกหนึ่งละ
ใช่ลองเข้าไปดู
จดไว้หน่อยดิ
ลองเข้าไปดูที่ มันจะมี
เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะ
มันต้องกินเปล่าๆหรือว่าปรุง
ไม่
กินกับน้ำเชื่อมมั้งไอ้สัตว์
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมี่เส้นหมี่ต้มยำแต่ว่าหมี่เนี่ยเขาทำเองเป็นสูตรของเขาอะ
เห็นป้าพูดอะไร
อ๋อบะหมี่ต้มยำแต่ว่าเป็นสูตรของเขาทำเอง
อ๋อ
เส้นมันจะเหนียว
อืม
อืม
เคยเห็นต้นเฉาก๊วยไหมครับถ้าก็ยังไม่เคยเห็น
ช้อนหลอด
<laughs>
<laughs> วิเหนียวไหมเคยเห็นเฉาก๊วยนะครับผม
เหมือนผมเลยครับผมก็ยังไม่เคยเห็น
<laughs> นี่ผมอุตส่าห์พาคุณมาเลยนะ
โอ้โหมันลงทุนไปหน่อยอ่ะ
ก็เมื่อคืนผมเห็นชากังลาวแล้วผมต้องมาเลยอะ
เนี่ยสองแก้วอ่ะ
เอาตรงนะผมไม่รู้ใครได้อะไรหรือเปล่านะแต่ผมใจผมเหมือนเรียกร้องว่าชากังลาวชากังลาวชากังลาวอย่างเดียว
คือใจมาละ คอมพีทอ่ะ เออกูก็อยากรู้เหมือนกันเพราะมันคอมเมนต์ในคอมเมนต์เยอะมากเลย
ใช่แล้วผมอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนไงแล้วเมื่อคืนเปิดเพชรกำแพงเพชรปุ๊บทีนี้ก็ผมไม่สนเรื่องประวัติเขาแล้วผมไปพุ่งมาอย่างเดียวพุ่งมาที่กำแพงเพชรเลย
แล้วก็มาเลย คือต้นกำเนิดเกิดจากเราไปซื้อเฉาก๊วยในแม็กเวลู
ใช่ผมเห็นมาแล้วก็ไอ้บทพูดเลยของเขาว่าเหลือขี้เหรอมาหน่อยดิเฮีย
คือ400กิโล
ใช่
แล้วเมื่อคืนก็ดึกด้วย
ใช่
ออกเช้าเลยเพื่อเฉาก๊วย
ใช่ แล้วกูไม่ได้ขับด้วย
<laughs> กูยอมใจมึงเลยว่ะ
<laughs>
<laughs> นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลย
ผมมาเพื่อเฉาก๊วย เอาตรงนะพอมาจอดที่กำแพงเพชรแล้วอะกูยังนึกถามตัวเองนะใครได้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ย <laughs> อยู่กรุงเทพดีๆแท้ๆขับมากำแพงเพชรอีกนิดเดียวจะถึงเชียงใหม่แล้วนะ
แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเรื่องวาไรตี้ในกลุ่มเรา
ฮะ
<laughs> ในกลุ่ม Bkkciaga แล้วกัน <laughs> ไม่รู้เขาจะมันกับเราด้วยป่ะนะไม่รู้เขาเสียเวลาดูป่ะนะ
<laughs> เขาไม่เสียเวลาดูหรอกมึงอะเสียเวลาขับรถแน่ๆเดี๋ยวลองไปดูหน้าโรงงานนะ
ใจมันมาแล้วนะ
ใจผมมาแล้วไม่รู้คุณเปลืองแบมคุณป่ะนะ
รับไทยอินเหรอ
โอ้โหคนดูอยู่300ใครจะมา tie-in กลุ่ม
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่กูทำลูกชิ้นกูยังไม่ให้เข้าเลย คนดู300คนบ้าเฉาก๊วยเขาหนึบๆนะเว้ย
ใช่มันจะไม่เหมือนเฉาก๊วยที่เรากินตอนเด็กๆอะจำ feel ได้ป่ะที่มันอยู่ในถ้วยสังกะสีนะ
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวระหว่าง
มีประวัติของมันไหมประวัติเฉาก๊วยที่แบบ
มีครับ
ต้องศึกษามาหน่อยนะ
ได้ครับเพราะว่าเฉาก๊วยชากังลาวเนี่ยประวัติเขาคือเหมือนตอนนั้นอ่ะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วเหมือนพม่าเขาบุกมาด้วยตอนนั้นอ่ะพอพม่าบุกมาปุ๊บอาวุธ
อ๋อ แต่อยู่ที่ฝั่งกำแพงเพชรเนี่ยนะใช่ไหม
ไม่พอใช่อาวุธมันไม่พอครับ
อ๋อ อ๋อ
คนที่นั่นอ่ะเลยไปขออาวุธปืนใหญ่ในอยุธยาแล้วอยุธยาไม่ให้พออยุธยาไม่ให้ปุ๊บคนที่นี่ก็ต้องหล่อปืนเอง
เอ้าอยู่ อ๋อ
พักเดียวก็ปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามอ่ะเพราะมันเพิ่งหล่อเมื่อวันซืนไง ก็เพราะกรุงศรีไม่ให้หยิบยืมปืนมิอาจยั่งยืนเป็นบางระจัน
อ่าเพราะมัน ไม่เห็นมีเฉาก๊วยเลย
<laughs> บางระจันล้วน
เฮ้ยคัดดีกว่า โอ้ย
เดี๋ยวระหว่างขับไปนู่นเดี๋ยว search ดูประวัติเขาหน่อย
เดี๋ยวสักนิดนึง
ว่าทำไมถึงชื่อชากังลาวเดี๋ยวลองดูมา
สวัสดีครับ
หลายคนอาจจะว่าเราจอดรถแล้วขำอะไรกันนะครับ
ครับ
ปิด
หยุด1 วัน วัน
โรงงานหยุด1 วัน
ครับวันนี้ซะด้วย
ขับรถมา400 กิโล
ครับน้ำมัน2 ถัง
หยุด1 วัน
โหแล้วทีแรกกูไม่ได้อะไรไม่อะไรคนดูไม่ได้อะไรด้วยแล้วพอโรงงานปิดไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรนะ โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อคุณกลับรถได้หน่อยเดี๋ยวกลับรถไปจอดหน้าโรงงานหน่อย
เอา คุณเอา20ผมคืนมาได้ไหม
400 กิโล
ลงไปเลย ไหนๆกูก็ไม่ได้เฮียอะไรแล้วเอามึงลงเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยอิฟ
400 กิโล มาจากกรุงเทพปิด เฉาก๊วยปิด
โอ้ย
ขับมาจากกรุงเทพสวนหลวง มากำแพงเพชร
400 กิโล
หยุด1 วัน
กูตื่นเช้า เมื่อคืนนอนน้อยด้วย
ขับมา400 กิโล
มึงมีอะไรเยียวยากูไหมเนี่ย
ไม่มีใครอยู่เลย
กูแบบไม่มีเลยนะแม้แต่ยามยังหยุดอะ
อันนี้คือความจริงแท้ของการทำคอนเทนต์นะครับเราเรียวๆอย่างเงี้ยแหละครับจะไม่มีการ
อะไรนะเราอะไรนะ
เราเรียวๆอย่างเงี้ยครับ
กูต้องรู้ไหมเนี่ย
400 กิโล
กูอยากรู้400 กิโลเนี่ยน้ำมันเนี่ยประมาณกูว่าไม่ต่ำกว่า 1,500 นะไปกลับ
กูอยากรู้ วันนี้กูมาถึงโรงงานเฉาก๊วยแล้วเฉาก๊วยปิด
แล้วปิดแบบไม่มีเยื่อใยด้วยนะ
เดี๋ยวผมเยียวยาคุณด้วยประวัติเฉาก๊วยจากข้างล่างได้ไหม
อ่ะมึง search มาเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย
กูขอประวัติจริงๆด้วยนะ
ใช่
ไม่เอาเล่นนะ
คือตรงเนี้ยจริงๆแล้วเคยเป็นอำเภอที่ชื่อว่าชากังลาว
อำเภอชากังราว
ใช่แล้วทีเนี้ยเจ้าของเนี่ยเขาทำธุรกิจอื่นมาแล้วก็อยู่ดีก็มาคิดทำเฉาก๊วยโดยนำเข้าเฉาก๊วย3สายพันธุ์
3 สายพันธุ์ครับผม
จีนอะไรสักอย่างเนี่ย2สายพันธุ์ซึ่งไม่สำคัญหรอกไม่สำคัญเท่าวันนี้มันปิดหรอก เข้ามา3สายพันธุ์แล้วก็เอามาผสมเป็นสูตรของชากังลาวที่มันไม่เหมือนที่ไหนเขาเรียกว่ามันจะเด้งๆหนึบๆ
มีความหนึบอยู่
เพราะว่าปกติเฉาก๊วยมันจะแบบลิ้นดุนแล้วละลายไปเลยใช่แต่ว่าที่นี่มันจะมี
ถ้าเฉาก๊วยบ้านๆละลายไปเลย
texture ให้เคี้ยวให้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ปิด
กูไม่เข้าใจเลยทำไมกูต้องตามใจมึงด้วยเนี่ย คือโอ้ยแม็กเวลูก็มีพัฒนาการน่ะ
คือในใจผมอะกะมาที่นี่แล้วก็เข้าไปซื้อแล้วเดี๋ยวเผื่อถามเถิมอะไรเขาว่าไปเป็นตัวแทนยังไงหรือแบบซื้อเหมากลับไปให้เป็นแบบชากังลาวเนี่ยป่ะเนี่ยโอท็อปไทยรัฐสททกบนอกกะลาอะไรเนี่ยไม่ได้มาหมดเลยนะ
ก็คือ แบบคุยกับเขาด้วย ไอ้ที่ขึ้นเนี่ยไม่ได้มากำลังจะมา
ไม่ได้มา กำลังจะมาแล้วแต่วันนี้
แต่เราอ่ะ
มาแล้วแต่ปิด
โอ้ย เอาเวลานอนกูคืนมาได้ไหมเนี่ย
EP นี้คนดูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ขับมาตั้งแต่ออกมา9 โมงนะถึงบ่าย 2:30
กินเฉาก๊วยที่ปั๊มไปถ้วยเดียว
เราอย่าขำแห้งดิ
ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะหมายถึงแบบว่าเฮ้ยเวลามาปุ๊บเรากะแบบเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยพี่ครับประวัติที่นี่
ขอความรู้หน่อยครับ
มันเกิดมา
มันเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบขายมีกี่สาขาแล้วทั่วประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาบอกได้นะแต่วันนี้ปิด
ปิด
เดี๋ยว
แล้วพอปิดเนี่ยก็ปิดคลิปอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหาเฉาก๊วยชากังลาวกินที่ปั๊มก่อน <laughs> ออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า อยู่ตรงนี้ผมใจคอไม่ค่อยดี
เฮ้ยเห็นป้าคนเมื่อกี้บอกอะว่ามันมีอะไรนะเส้นชากังลาว
เส้นชากังลาว
ควรไหม
ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด <laughs> แต่วันนี้ปิด
กูล้าว่ะ กูเหนื่อยกับมึงว่ะ
ไม่คือถ่ายมากะมานานตรงนี้
ใส่ให้เต็มที่
วันนี้ปิด <laughs> ฮานาก้า อดรู้นำไม่ต้องช้อน
โอ้เหนื่อยเว้ย
เหนื่อยใจจริง
กูขอเก็บภาพไว้หน่อยได้ไหมหยุด1 วัน
<laughs>
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ